วันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูสวนแก้วมังกรคลอง 10 ปทุมธานี ปลูกแก้วมังกรมาแล้วกว่า 17 ปีนะครับเขาได้มีการพัฒนาวิธีการปลูกแล้วก็การตลาดอย่างต่อเนื่องครับจนปัจจุบันเป็นเกษตรกรที่มีช่องทางการจำหน่ายที่หลากหลาย แล้วก็สามารถกำหนดราคาขายได้ด้วย รวมทั้งไม่มีปัญหาผลผลิตล้นตลาดครับไปติดตามกันครับ
แก้วมังกรตัดจากสวนพร้อมลำเลียงขึ้นฝั่ง เข้าสู่ขั้นตอนการคัดคุณภาพ โดยเลือกผลที่มีขนาดเท่าๆกัน ผิวสวย กลีบเลี้ยงเขียวสดและไม่มีตำหนิ รอการบรรจุเพื่อส่งออกไปประเทศเยอรมัน ปกติสวนเกษตรแก้วมังกรรังสิตคลอง 10 จังหวัดปทุมธานี มีออเดอร์ส่งออกไปยังยุโรปและตะวันออกกลางทุกสัปดาห์ และเป็นช่องทางการขายหลักในปัจจุบันทำให้สวนสามารถกำหนดทิศทางและราคาเองได้มากกว่าในอดีต ซึ่งต้องพึ่งพาตลาดค้าส่งภายในประเทศเพียงอย่างเดียว
สมัยก่อนก็มีครับเราก็จากประสบการณ์ที่เราทำมาหลายปีเนี่ยช่วงแรกๆก็มีปัญหาเรื่องตลาดนะฮะเราปลูกแล้วเราก็ขายให้กับตลาดค้าส่งอย่างเดียวนะครับบางครั้งก็มีปัญหาเรื่องของราคานะครับหรือว่าในช่วงที่ผลผลิตออกมาพร้อมๆกันก็ชนกันนะครับก็ทำให้ราคาเนี่ยถูกทีนี้ทางสวนก็เห็นปัญหาละแล้วเราก็คิดว่าเราต้องหาทางแก้ไขทุกวันนี้เราก็เปลี่ยนแนวทางก็คือเราก็พยายามเพิ่มสัดส่วนลูกค้าในกลุ่มส่งออกให้เพิ่มขึ้นนะครับผมก็เริ่มมาโฟกัสในเรื่องของการจัดการระบบต่างๆในแปลงให้เป็นไปตามระบบ
การจัดการสวนให้ได้มาตรฐานส่งออก ดำเนินการตามระบบ GAP และข้อตกลงที่ทำกับคู่ค้าอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการควบคุมปริมาณสารตกค้างจากยาฆ่าแมลง และสารเคมีกำจัดเชื้อราและแบคทีเรีย โดยเน้นความสะอาดของแปลงและความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเป็นสำคัญ ผลผลิตประมาณ 250,000 กิโลกรัมต่อปีจึงไม่มีปัญหาล้นตลาด ครึ่งหนึ่งป้อนตลาดภายในประเทศ อีกครึ่งหนึ่งส่งออกและเข้าโรงงานแปรรูปแก้วมังกร สร้างผลกำไรไม่ต่ำกว่าปีละล้าน
เรื่องของราคาเนี่ยนะครับในช่วง3-4 ปีนี้ถือว่าราคาแก้วมังกรเนี่ยถือว่าใช้ได้ค่อนข้างโดดเด่นเลยเมื่อเทียบกันกับเมื่อประมาณ 7-8 ปีหรือ 9 ปีที่แล้วจะทำให้ราคาเนี่ยขยับขึ้นมาปีที่ผ่านมาก็อยู่ประมาณ 20 กว่าบาทนะครับตัวเฉลี่ยทั้งปีนะครับ รวมแล้วนะครับผมส่งออกก็จะราคาแพงกว่าประมาณ 10-15 บาทนะครับในแต่ละเกรดนะครับ
ที่นี่ปลูกแก้วมังกรพันธุ์เวียดนามเนื้อสีขาวจำนวน100 ไร่ และพันธุ์แดงไต้หวันอีก 30 ไร่ มาเป็นเวลา 17 ปีแล้ว ผลผลิตทั้งหมดจะออกในช่วงปลายเดือนเมษายน ถึงต้นเดือนตุลาคมรวมประมาณ 5 เดือน ซึ่งแนวโน้มการเติบโตยังดีต่อเนื่อง เพราะเป็นผลไม้สุขภาพ และเป็นผลไม้มงคลที่นิยมใช้ในเกือบทุกเทศกาล แต่ทางสวนจะไม่ขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้นอีก โดยจะเน้นพัฒนาคุณภาพผลผลิต รองรับลูกค้าที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต เคมิออนวงดีลาภ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน